ซอสเคลือบไก่เกาหลีของเพียวฟู้ด ทำง่ายจริงๆเลยค่ะ ทอดแล้วก็คลุก ทอดแล้วก็คลุก มันง่ายจริง ง่ายๆ แค่สั่งซื้อซอสเคลือบไก่สูตรเกาหลีจากเพียวฟู้ดที่ ไลน์ แอดหรือสแกน คิว อาร์ Code หรือสามารถหาซื้อได้ที่ Tesco Lotus Big C Makro The Mall Max Value หรือ Foodland ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อไม่กี่วันก่อนค่ะ แอดมินเอเนี่ยเขาก็ได้เอาวิดีโอเกี่ยวกับการกินนะคะ และการดูแลตัวเองของ Donovan Mitchell ค่ะ ที่ออกรายการกับ Men's Health เนี่ยมาให้ตูนดู
ครับ
และตูนก็ดูแล้วตูนรู้สึกว่า โอ้โห มันน่าสนใจมากเลยค่ะ
อืม
และคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ตอนนี้กำลังเล่นบาสนะคะ อย่างจริงจังค่ะ และต้องการจะดูแลร่างกายตัวเอง วันนี้เลยอยากจะให้แอดมินเอเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะสำหรับ Donovan Mitchell ค่ะ ตูนมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยก็ชื่นชอบเขานะคะ เพราะเขาเนี่ยเป็นกำลังหลักของ utah jazz ในขณะนี้ค่ะ ทีนี้ช่วงนี้เราแอบเห็นแล้วว่าเขาเนี่ยฟิตซ้อมอย่างจริงจังมากๆ
ครับ
ในวิดีโอนี้น่าสนใจมากค่ะ
ครับ
เรามาติดตามกันค่ะ ว่าเขามีวิธีการกินยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาเช้า กลางวันเย็น ก่อนซ้อมหรือหลังซ้อม
สำหรับ Donovan Mitchell เนี่ยนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลที่ สาม ของเขากับ utah jazz ตัวเขาเข้ามาใน
อืม
เอ็น บี เอ นะครับโดย draft รอบแรกปี สองพันสิบเจ็ด อันดับที่ สิบสาม จากที่พวกเราเนี่ยนะครับเคยเห็นเขาสมัย rookie เนี่ยนะครับจนปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างของร่างกายเขาเลย
อืม
นั่นคือความกำยำต่างๆ ความกระฉับกระเฉงในการกระโดดในการยิงทุกอย่างเนี่ยมันพัฒนาขึ้นหมดเลยครับย้อนกลับไปตอนสมัยมหาวิทยาลัยครับเขาเคยให้สัมภาษณ์ครับว่าถ้าเกิดเขารู้สึกว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่เขาทำในสมัยก่อนเนี่ยนั่นก็คือการลดอาหาร
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นวิธีที่ผิดพอเขาเข้ามาสู่ เอ็น บี เอ ปุ๊บเนี่ยนะครับไอการทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ เพราะว่าฤดูกาลหนึ่งเนี่ยมันมีถึง แปดสิบสอง เกม ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นลดอาหารปุ๊บเนี่ยไม่สามารถทำการแข่งขันไหวแน่นอนครับ
อืม
เพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยโอ้โหมันหนักหน่วงจริง การชนการปะทะการวิ่งแต่ละเกมเนี่ยมันใช้พลังงานมากมาย ฤดูกาลปกติเนี่ย แปดสิบสอง เกมว่าโหดแล้วนะครับ ยังไม่พอครับยังมีเพลย์ออฟอีก ดังนั้นเนี่ยร่างกายของเขาต้องพร้อม ถ้าเกิดเขารักษาร่างกายของเขาเนี่ยไม่ถึงเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนการหลับนอนต่างๆ รวมไปถึงการฟิตซ้อมร่างกายเนี่ยและที่สำคัญที่สุดนั่นคือสิ่งที่เขาเอาเข้าสู่ร่างกายไออาหารการกินต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเอาเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมันดีไม่พอเนี่ยร่างกายไม่สามารถดึงออกไปใช้พลังงานได้จริงๆเนี่ยแน่นอนครับกำลังของเขาพัฒนาต่างๆของเขาเนี่ยมันไม่พุ่งปรี๊ดแบบนี้แน่นอน อันนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงตัว Donovan Mitchell อย่างเดียวนะครับรวมไปถึงทุกคนครับใน เอ็น บี เอ เนี่ยทุกคนต้องมีมาตรฐานแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการรักษาร่างกายการพักผ่อนรวมไปถึงการกินครับเพราะว่านักบาสในปัจจุบันเนี่ยให้ความสำคัญในสิ่งเหล่านี้เนี่ยตั้งแต่เนิ่นๆแตกต่างกับนักบาสในสมัยก่อนครับที่น้อยคนจริงๆครับที่จะใส่ใจแบบในปัจจุบัน อันนี้ต้องชื่นชมเลยครับทีนี้เรามาเริ่มกันเลยครับว่าตั้งแต่ตื่นนอนเนี่ย Donovan Mitchell เขาทำอะไรบ้างเริ่มจากตื่นนอนเนี่ยนะครับหลังจากที่เขาตื่นนอนเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่เขาทำเนี่ยก็คือดื่มน้ำสักขวดหนึ่งครับก่อนที่จะรับประทานอาหารเช้า แล้วก็เดินทางไปศูนย์ฝึกซ้อมของทีม ในช่วงเช้าเนี่ยนะครับตัวเขาเนี่ยก็จะง่ายๆหน่อยครับ จะเป็นแพนเค้กเป็นไข่สัก สี่ถึงห้า ฟองครับ แล้วก็ตามด้วยเบคอนไก่งวง หรือจะเป็นเบคอนหมูบ้างเนี่ยก็แล้วแต่วันครับ และด้วยความที่ตัวเขาเนี่ยนะครับเป็นคนไม่ดื่มชาหรือกาแฟมากนะครับ ตัวเขาจะดื่มน้ำขิงแทน และที่สำคัญเนี่ยนะครับในแต่ละวันเนี่ยเขาจะดื่มพวก sport water ครับ เจ็ดถึงแปด ขวดเป็นอย่างน้อยนะครับ เหล่านี้เนี่ยนะครับคือวิถีชีวิตประจำวันในช่วงเช้าของ Donovan Mitchell ครับ
ถือว่าโหลดโปรตีนกันอย่างเต็มที่จริงๆเลยนะคะ
จริงครับ
มินเอไข่ไก่ สี่ถึงห้า ฟองเลยค่ะในตอนเช้า เจ้าตัว Donovan Mitchell เองค่ะ เขาก็เคยให้สัมภาษณ์นะคะ ว่าตัวเขาเองเนี่ยเข้มงวดกับการกินมากเลยค่ะ จะแบ่งการกินเป็น แปดสิบ กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือต้องกินอาหารที่มีประโยชน์เท่านั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ขอตามใจปากนิดนึงเป็นอาหารที่อาจจะมีประโยชน์น้อยหน่อยค่ะยกตัวอย่างเช่นเบคอนหมูปกติเนี่ยก็จะอร่อยกว่าเบคอนไก่งวงแน่นอนนะคะ
ครับ
แต่เบคอนไก่งวงนั้นน่ะไขมันและแคลอรี่ก็ต่ำกว่าเยอะเช่นกันสำหรับน้ำขิงเนี่ยถ้าไม่ใส่น้ำตาลเนี่ยก็ถือว่าไม่มีแคลอรี่ และในส่วนของ Sport Water ตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทีมของน้ำดื่มทางด้านกีฬาอยู่แล้วค่ะ อย่าง Body Armor ของ Coca-Cola ที่ออกมาแข่งกับ Gatorade ของ Pepsi นะคะ และที่สำคัญค่ะ โคบี้ไบรอันเนี่ยก็มีหุ้นที่ Body Armor เป็นจำนวนมากเลยนะคะ และเขาก็เป็นคณะกรรมการบริหารของบริษัทด้วยค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ส่งต่อให้กับภรรยาเขาเป็นผู้ดูแลแทนนะคะ เครื่องดื่มพวกนี้จะเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่ที่ช่วยชดเชยน้ำที่ร่างกายสูญเสียไป รวมทั้งมีวิตามินเช่น โพแทสเซียมและแคลเซียมผสมอยู่ด้วยค่ะ หากเป็นรุ่นที่มีรสชาติความหวานเนี่ยก็จะใช้สารให้ความหวานจากธรรมชาติแคลอรี่ก็ต่ำ มีหลากสีหลายรสชาติมากมายค่ะ ถือว่าเป็นที่นิยมจริงๆค่ะ ตลาดของเครื่องดื่มพวก sport drink บ้านเขาเนี่ยมูลค่าในตลาดเนี่ยกว่า แปดพัน ล้านเหรียญเลยค่ะ แต่ละยี่ห้อที่ออกมาเนี่ยก็มาแบ่งส่วนแบ่งทางการตลาดนะคะ ไม่ปล่อยให้ทาง Gatorade เนี่ยเก็บคนเดียวอีกแล้วค่ะ ทีนี้น่าสนใจค่ะ เราไปต่อกันที่ช่วงก่อนซ้อมและก็หลังซ้อมของ Donovan Mitchell ค่ะ เขาทำอย่างไรบ้างคะ
สำหรับการซ้อมของนักกีฬาระดับอาชีพพวกนี้นะครับเขาให้ความสำคัญมากๆครับอย่างก่อนซ้อมเนี่ยครับ Donovan Mitchell เนี่ยเขาก็บอกว่าอย่างในช่วงที่ปิดฤดูกาลเนี่ยก่อนที่เขาจะไปทำการซ้อมเนี่ยหลังจากทานอาหารเช้าเสร็จเนี่ยนะครับเขาก็จะอัดพวกอาหารเสริมครับซึ่งตัวนี้เนี่ยทางเทรนเนอร์ของ Utah Jazz เนี่ยแนะนำเขาเข้ามาครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นบีทรูทครับเป็นอาหารเสริมที่เขาชงครับแล้วก็ดื่มก่อนที่เขาจะทำการ weight training เนี่ยประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีแล้วก็ซ้อมต่อเนื่องครับทีนี้พอหลังจากการทำการซ้อมครับตัวเขาเนี่ยก็จะเน้นพวกวิตามินพวกอาหารเสริมที่เกี่ยวกับกรดอะมิโนครับสำหรับกรดอะมิโนเนี่ยนะเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมันมีมากพอช่วยในการซ่อมแซมเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อกระดูกต่างๆครับสำหรับนักกีฬาอาชีพพวกนี้นะครับเขาใช้ร่างกายหนักกว่าคนปกติทั่วไปอย่างพวกเราครับพวกเราเนี่ยเล่นกีฬาว่าหนักแล้วเนี่ยเขาหนักกว่าเราเป็นสิบเท่า
อืม
ดังนั้นเนี่ยการทานอาหารอย่างเดียวเนี่ยครับร่างกายเนี่ยดึงสารอาหารไปใช้เนี่ยมันไม่มากพอแน่นอนเพราะว่าร่างกายเนี่ยโอ้โหใช้หนักมากๆดึงพลังงานทุกอย่างออกมาหมดถ้าเกิดเขาไม่อัดอาหารเสริมพวกนี้เข้าไปเนี่ยนะครับเชื่อว่าร่างกายของพวกเขาเนี่ยได้สารอาหารไม่มากพอแน่นอนทีนี้หลังจากที่เขาออกกำลังกายหรือว่าซ้อมเสร็จเนี่ยนะครับเขาก็จะมองหาเครื่องดื่มสมูทตี้สุขภาพครับที่มันอร่อยครับบางครั้งเนี่ยเขาก็ให้พ่อครัวเนี่ยทำให้เขาทานหรือว่าตัวเขาเนี่ยครับจะไปตามร้านที่มีชื่อมากมายที่มีอยู่ทั่วนะครับถือเป็นการได้รับความหวานอย่างมีคุณภาพให้กับร่างกายที่เหนื่อยจากการซ้อมหนักๆครับซึ่งสมูทตี้พวกนี้นะเป็นสมูทตี้ผลไม้ครับไม่ว่าจะเป็นส้มแอปเปิล
อืม
ไปจนถึงโยเกิร์ตครับเอามาผสมผสานให้ลงตัวเนี่ยมันมีรสชาติที่อร่อย และตัวเขาเนี่ยก็มีความสุขมากๆหลังจากที่การซ้อมหนักเนี่ยพอได้ดื่มอะไรหวานๆแบบนี้เนี่ยมันสดชื่นจริงๆนะครับ
อืม จริงค่ะพอเวลาเหนื่อยๆแล้วเนี่ยอยากของหวานนะคะพอเวลาได้ดื่มน้ำหวานๆเนี่ยโอ้แล้วมันทำให้ร่างกายสดชื่นค่ะ
จริงๆครับ สงสัยต้องไปเอาเยี่ยงอย่างบ้างแล้ว
จริงๆนะคะนักกีฬาอาชีพพวกนี้เนี่ยใช้ร่างกายมหาโหดจริงค่ะเวลาในแต่ละวันเนี่ยก็หมดไปกับการซ้อมแล้วก็การแข่งนะคะอย่างบีทอีลิทที่
จริงครับ ใช่
Donovan Mitchell ใช้เนี่ยก็เป็นพวกบีทรูทหรือที่เรียกว่าผักกาดฝรั่งผักกาดแดงสกัดพวกนี้ค่ะจะมีไนเตรตค่อนข้างสูงและไนเตรตพวกนี้จะกระตุ้นร่างกายให้ผลิตไนตริกออกไซด์ค่ะซึ่งมันจะช่วยลดอาการเหนื่อยล้าจากการออกกำลังกายได้กว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ เสริมการไหลเวียนของเลือดและช่วยป้องกันความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายก่อนที่จะเริ่มทำการซ้อมทีนี้อย่างที่เจ้าตัวเขาบอกค่ะว่าหลังการซ้อมเนี่ยเขาจะเน้นทานอาหารเสริมจำพวกกรด amino acid นะคะทีนี้เรามาขยายความกันหน่อยค่ะว่ากรด amino acid เนี่ยคืออะไรกรดอะมิโนก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดของโปรตีนค่ะเพื่อให้ร่างกายเนี่ยนำไปใช้สร้างเนื้อเยื่อต่างๆและให้พลังงานกับร่างกายหากเรากินพวกโปรตีนเข้าไปเนี่ยร่างกายก็จะย่อยโปรตีนเหล่านี้ให้เป็นกรดอะมิโนก่อนที่จะดูดซึมเข้ากระแสเลือดและร่างกายเนี่ยก็จะดึงกรดอะมิโนเหล่านี้มาใช้หากเราได้รับพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตและไขมันไม่เพียงพอเนี่ยร่างกายก็จะเผาผลาญโปรตีนเหล่านี้แทนค่ะจึงเป็นสาเหตุของความล้าความปวดเมื่อยของร่างกายได้ก็ถือว่าเป็นอาหารเสริมเนี่ยที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะสำหรับคนที่ออกกำลังกายแล้วเนี่ยเรารู้สึกเมื่อยล้าเหนื่อยล้ากล้ามเนื้อค่ะก็สามารถใช้กรดอะมิโนเนี่ยช่วยเสริมได้เพราะว่าบางทีนะคะถ้าอายุเรามากขึ้นเนี่ยแล้วเราทานอาหารไปไม่ถึงเนี่ยค่ะก็มีโอกาสค่ะที่ทำให้เราเนี่ยได้รับกรดอะมิโนหรือว่าโปรตีนเนี่ยน้อยนะคะก็ควรจะต้องหาอะไรมาเสริมบ้างอย่างไอมินเอเป็นต้น
ใช่ครับ อืม ครับ
ย้อนกลับมาดูนักกีฬาอาชีพพวกนี้นะคะโอ้โหใช้ร่างกายหนักหน่วงมากค่ะถ้าจะรอกรดอะมิโนจากการกินอย่างเดียวเนี่ยไม่มีทางพอเลยค่ะต้องหาตัวเสริมแน่นอนทีนี้เราไปต่อกันที่อาหารมื้อหลักค่ะมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็น
ถูก สำหรับมื้อกลางวันและก็มื้อเย็นของ Donovan Mitchell นะครับค่อนข้างใกล้เคียงกันครับและนักกีฬาอาชีพพวกนี้นะครับส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับเขาจะมีเชฟส่วนตัวครับให้มาปรุงอาหารดีๆเนี่ยครับเอามาให้เขาทานครับเพราะว่านักกีฬาเหล่านี้นะครับการทานอาหารเนี่ยมันสำคัญจริงๆครับตัวเขาเนี่ยครับก็ไม่ต่างกับนักกีฬาหรือว่าคนที่ทานอาหารคลีนทั่วไปครับจะเน้นเป็นสัตว์เนื้อขาวครับเป็นเนื้อเป็ดเนื้อไก่เนื้อปลากุ้งแล้วก็ปูครับทานพร้อมกับข้าวหรือว่าเส้นพาสต้าตามปกติเนี่ยครับรวมไปถึงพวกมันบดครับแต่ที่เขาเน้นมากๆในปัจจุบันนี้ครับเขาเน้นทานผักโขมครับแล้วก็รวมไปถึงบรอกโคลีครับสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาบอกว่าเชฟช่วยใส่มาให้เขาหน่อยเพราะว่าเขาต้องการเน้นไอ้สองอันนี้เนี่ยในส่วนของอาหารที่เขาไม่ชอบเนี่ยแต่มันมีประโยชน์และเชฟบอกว่าเขาต้องกินเนี่ยเขาก็บอกเชฟว่าให้ใส่มาเลยแต่ไม่ต้องบอกนะครับว่าใส่อะไรเดี๋ยวเขากินเองช่วยทำออกมาเดี๋ยวเขากินเองพูดง่ายๆนะครับตัวเขาเนี่ยจะเน้นทานอาหารที่มันมีประโยชน์แล้วก็คลีนที่สุดเท่าที่เขาจะสามารถทำได้จริงๆ
อืม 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 ค่ะค่ะพอพูดถึงผักโขมนะคะก็ทำให้นึกถึงการ์ตูนป๊อปอายเลยค่ะพอเวลาบีบทานแล้วโอ้โหกำลังมันมาเลยไหนขอกล้ามป๊อปอายหน่อยค่ะมินเอ ขอไลค์ด้วยค่ะมินเอเออขอซับหน่อยค่ะแข็งแรงแบบป๊อปอายอ้าว เพราะว่าผักชนิดนี้ค่ะมีสรรพคุณนะคะเป็นยาบำรุงกำลังค่ะทำให้ร่างกายนี้แข็งแรงด้วยค่ะช่วยชะลอการดูดซึมไขมันในร่างกายและเป็นผักที่มีโปรตีนค่อนข้างสูงหากใครไม่รับประทานเนื้อสัตว์นะคะทานคู่กับพวกอาหารจำพวกเต้าหู้หรือถั่วเหลืองเนี่ยวันวันหนึ่งได้โปรตีนพอๆกับทานเนื้อสัตว์เลยค่ะในขณะที่พวกบรอกโคลีค่ะก็คุณประโยชน์สูงเช่นกันช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายมีประโยชน์มากๆเช่นกันค่ะดังนั้นน้องๆนะคะหรือว่าทุกคนที่ดูอยู่ค่ะต้องเน้นนะคะผักโขมค่ะ spinach แล้วก็บรอกโคลีค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยอาหารที่อร่อยหลายๆอย่างเนี่ยมันก็อาจจะไม่มีประโยชน์นะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่ามีอาหารชนิดไหนบ้างนะคะถึงแม้ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนก็ตามทีเถอะแต่
ครับ
Donovan Mitchell เนี่ยเขาก็หลีกเลี่ยง
ในส่วนของอาหารที่ Donovan Mitchell เนี่ยนะเขาพยายามหลีกเลี่ยงเนี่ยอันนี้เน้นๆเลยครับนั่นก็คือของทอด
อือฮึ ค่ะ โอ้โหชอบจริงเลยค่ะมิเน่
ของทอดเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพวกเราทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ชื่นชอบมากๆครับแต่เขาบอกเลยว่าไอ้ของทอดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้น้ำหนักเนี่ยขึ้นโดยที่ไม่มีประโยชน์ครับเวลาที่ตัวเขารู้สึกอื่นๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเนี่ยแหละครับของอาหารที่มันไม่มีคุณภาพเหล่านี้เนี่ยเข้ามาสู่ร่างกายของเขาเขารับรู้ได้เลยทันทีและมากไปกว่านั้นครับนั่นก็คือของหวานครับพวกลูกกวาดลูกอมเจลลี่แบร์ต่างๆเนี่ยนะโห
อืออันนี้ก็ของโปรดค่ะแล้วช็อกโกแลตล่ะคะมิเน่
ใช่เลยครับ อันนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงครับถ้าเกิดทนไม่ไหวนี่จิบนิดเดียวพอครับขอกัดนิดนึงแล้วก็พออันนี้คือเป็นสิ่งที่
ค่ะ
Donovan Mitchell เนี่ยเขาพยายามหลีกเลี่ยง
และ Donovan Mitchell ค่ะเขาก็ยังบอกอีกนะคะว่าอาหารพวกนี้โอ้มันเป็นอาหารที่อร่อยค่ะถ้าเกิดเลิกไม่ได้เนี่ยก็ลดค่ะลดให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะเขาถือว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเขาทำได้เดี๋ยวเขาลดได้เขาหักห้ามใจตัวเองได้เนี่ยถือเป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งในตัวเขาด้วยค่ะส่วนตัวตูนเองเนี่ยค่ะตูนเป็นคนชอบทานขนมทานของหวานนะคะพวกช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเวลาวันไหนมันเกิดอยากทานมากๆจริงๆเนี่ยก็ไปหยิบช็อกโกแลตค่ะ
ครับ ใช่ ครับ
เอ็ม แอนด์ เอ็ม เนี่ยนะคะสักเม็ดนึงค่ะอืมเคี้ยวๆไปให้มันมีความสุขก็นิดนึงก็ยังดีค่ะ
ครับ อย่างส่วนตัวเนี่ยครับชอบของทอดมากปัจจุบันเนี่ยก็พยายามครับพยายามเอาไปไว้ใน air fry ครับเป็นหม้อทอดที่มันแบบไม่มีน้ำมันเนี่ยนะครับแม้มันจะอร่อยสู้ไม่ได้เนี่ยแต่ก็ขอสักนิดนึงก็ยังดีมันก็ยังดีกับสุขภาพนะครับถ้าเกิดทำได้เนี่ยก็ถือว่าดีกับเพื่อนๆมากครับ
เออ ทีนี้เรามาดูในส่วนของอาหารเสริมและก็วิตามินต่างๆที่
ครับ
Donovan Mitchell ใช้เสริมเนี่ยมีอะไรบ้างก็จะมีพวกโอเมก้าทรีนะคะกรดไขมันโอเมก้าทรีเนี่ยเป็นกรดไขมันที่ไม่สามารถสร้างเองได้ภายในร่างกายค่ะจำเป็นต้องรับจากการทานอาหารเท่านั้นกรดไขมันโอเมก้าทรีเนี่ยมีเพื่อช่วยเรื่องระบบไหลเวียนของเลือดช่วยในเรื่องระบบไขข้อกระดูกต่างๆในร่างกายและยังควบคู่กับวิตามินดีที่ช่วยดูดซึมแคลเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสด้วยค่ะกระบวนการเหล่านี้นะคะก็จะเป็นการช่วยสร้างความแข็งแรงของกระดูกด้วยค่ะ
การที่พวกเราเนี่ยนะครับเห็นผลงานอันสุดยอดของนักบาส เอ็น บี เอ ครับไม่ว่าจะเป็น Donovan Mitchell หรือว่าใครก็ตามแต่เนี่ยนะครับเหล่านี้เนี่ยมันมาจากการซ้อมหนักของพวกเขาพรสวรรค์ต่างๆในการเล่นความทุ่มเทต่างๆเนี่ยซึ่งการซ้อมหนักเหล่านี้นะครับก็เหมือนกับการใช้รถยนต์เนี่ยแหละครับรถยนต์เวลาใช้ใช้ไปเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่พูดง่ายๆเนี่ยครับการใช้รถยนต์เนี่ยก็ต้องการการบำรุงรักษาเช่นเดียวกันครับนักกีฬาเนี่ยก็ต้องการบำรุงรักษาเหมือนกันโดยเฉพาะนักกีฬาอาชีพเหล่านี้เนี่ยนะครับพวกเขาต้องการดูแลร่างกายแบบสุดๆครับเราเคยทำวิดีโอของ lebron James ครับว่าในการดูแลรักษาร่างกายของเขาเนี่ยเขาใช้ปีปีหนึ่งเนี่ยเป็นล้านเหรียญไม่ว่าจะเป็นการกินการซ้อมการดูแลรักษาร่างกายต่างๆการจ้างเทรนเนอร์การจ้างพ่อครัว ทุกอย่างครับ เหล่านี้คือการลงทุนกับร่างกาย เพราะว่ามันมีผลสำคัญเกี่ยวกับการเล่นเกี่ยวกับอาชีพของเขา และให้มันยืนยาวต่อไปนานๆมากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ครับ เหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆครับ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องการกินและก็การดูแลร่างกายค่ะของ Donovan Mitchell นะคะที่เราได้ข้อมูลมาจาก Men's Health ค่ะสำหรับพวกเรานะคะตุนอยากจะให้พวกเราเนี่ยดูวิดีโอนี้ค่ะแล้วมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวทุกคนเลยนะคะเพื่อกลับมาดูแลร่างกายค่ะแล้วก็ฟิตนะคะทานอาหารดีๆค่ะเพื่อร่างกายของเราเนี่ยจะได้แข็งแรงค่ะ
ครับ ครับ
ท้ายสุดนี้ขอเสียงคนที่จะกลับมาดูแลร่างกายกด subscribe ที่โลโก้ตรงกลางนี้ด้วยนะจ๊ะพวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ